สาธุหลวงปู่เด้อลูกหลาน ลูกศิษย์ลูกหาแอดมินทิศพันธ์เด้อหลวงปู่ทิศพันธ์วรพันธ์ศรีดีหรือทิศพันธ์ ที่เคยเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ ได้มากราบไหว้ ขอขมาหลวงปู่ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก็ดีเด้อหลวงปู่ที่
ขอละเว้นโทษงดโทษ
ยกโทษให้ทิศพันธ์เด้อหลวงปู่อย่าถือโกรธเด้อ ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก็ดี ขออโหสิกรรมให้ทิศพันธ์มีความเจริญรุ่งเรือง ตอนที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่บางทีทิศพันธ์ไม่ได้มาช้า คนนานๆทีจะมานี่ก็มาแล้วเด้อหลวงปู่เด้อขอขมาหลวงปู่ ก็ ให้หลวงปู่ให้โชคให้ลาภลูกหลานให้ถูกลอตเตอรี่เด้อหลวงปู่เด้อ ไม่มีอะไรเลยหลวงปู่นี่ก็นี่แหละ ติดน้อยกับน้ำที่หลวงปู่ชอบ ที่หลวงปู่ชอบ สาธุหลวงปู่หลวงปู่เคยให้เปิดแล้วดูเลขนะหลวงปู่น่าจะให้เด้อ นั่นว่าแล้ว เลขหลวงปู่นี่ออกบ่อยมากเลยเนาะนี่ครับนี่นะฮะเลข ชัดเลยเนาะ ชัดไหม
เลขสวยเนาะ
เลขสวยมากเลยเลขสวยเพราะว่าหลวงปู่ คือ อายุของท่าน71ใช่ไหมฮะ
71
71ออกบ่อยมากนะ71
พ.ศ.
7
2493
2493ก็ออกเหมือนกันเนาะท่านก็ออกบ่อยมากเลยสาธุหลวงปู่เด้อ ให้ลูกหลานและ FC และก็ลูกศิษย์ลูกหา
มีโชคมีแล้ว
ที่เคย มีให้มีโชคมีลาภและเคยบูชา เหรียญหลวงปู่ไปนะครับก็ให้มีโชคมีลาภให้หลวง
บอกแกด้วยเรื่องวัตถุมงคล
ครับวัตถุมงคลนะวัตถุมงคลถ้าญาติธรรมอยากได้ก็เดี๋ยว ทิศพันธ์จะไปบูชากับ ไม่รู้ใครรับผิดชอบเนาะ
ต้องประสานงานอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวจะประสานงานอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะประสานงานกับหลวงพี่ประสิทธิ์เด้อหลวงปู่เด้อ
ขอให้หลวงปู่เปิดทางเด้อวันนี้
ครับหลวงปู่เปิดทางให้หน่อยเด้อหลวงปู่เด้อญาติธรรมที่กำลังรับชมอยู่เขาก็อยากได้เรียนของหลวงปู่นั่นแหละสาธุแล้วก็เขามีโชคมีลาภกับหลวงปู่เยอะ สาธุโดยเฉพาะ3ตัวตรงนี้ให้หลวงปู่ให้เด้อเนี่ยสาธุ
สาธุ
เดี๋ยวขอดูหน่อยเนาะ สาธุเดี๋ยว ขอบคุณหลวงพี่มากนะครับที่ถือกล้องให้ด้วย โอ้
เอาตัวหน้าเด้อ
ตัวหน้าบ่ โอ้หลวงพี่ก็บอกตัวหน้า เอาตัวหน้ากันเด้อนะญาติธรรมดูเห็นไหมฮะ2 2 5 4หรือเปล่านะ2ตัวหน้านะครับตัวหลังก็ 7787นะครับเอาโอเคนะท่านผู้ชมครับเนี่ยได้แล้วนะตัวเลขสวยๆ นะครับหลวงปู่นะครับหลวงปู่อำนาจนะครับหลวงปู่ โอ้ขนลุกเลยหลวงปู่ทักทายแล้ว สาธุสาธุสาธุ นะครับหลวงปู่นะครับรถ ทิศพันธ์ก็ได้เด้อหลวงปู่นะช่วยปกปักรักษาให้ทิศพันธ์ขับรถให้แคล้วคลาดปลอดภัยที่ไหนไปที่ไหนก็มีความ เจริญรุ่งเรืองหลวงปู่เด้อให้มีโชคมีลาภ ทะเบียนรถก็ให้ออกบ้างเด้อหลวงปู่เด้อสาธุสาธุ นี่ครับหลวงปู่อำนาจนะครับท่านผู้ชมนะครับลูก ครูบาอาจารย์ของแอดนะครับ ที่แอดเคารพบูชาท่านนะครับวันนี้ได้มาไหว้ได้มากราบ ได้มาขอพรนะขอขมาท่านแล้วนะครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุเฮงๆรวยนะครับผมสาธุสาธุ
ตอนนี้ได้ทำให้พระอาจารย์เพชรไหม ก็นับได้ว่าหลายงวดนะ
หลายงวดเนาะ
ตั้งแต่ก่อนเริ่มก่อนเข้าพรรษาจนเข้าพรรษา ตั้งแต่มาอยู่กับแกนี่ไม่เคยก็ถูกประจำนะไม่เคย
ถูกประจำเลยนะ
ถูกประจำญาติธรรมที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่
อ๋อ
ที่อยู่ทางบ้านหลวงปู่ก็เขาก็มีโชคเหมือนกัน เบญจลักษณ์นนคูน นนสว่างทางนู้นเขาก็ได้กัน คนไกลๆคนที่หลวงปู่แกรู้จักแกก็โทรไปบอกนี่
อืม
หลานหรือใครมันมาหาหลวงปู่สงสัยไม่ได้ทราบข่าวมั้งว่าหลวงปู่มรณะ
อืม
เขาบอกว่าหลวงปู่มรณะแล้ว แล้วก็วันนั้น ก็มีโยมเขามาก็ถามกันนะถามเรื่องวัตถุมงคลนั่นแหละ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะก็ว่าไม่มีใครเชื่อมให้ไม่มีใคร เป็นสะพานให้ก็ไม่รู้จะเดินยังไง
นอนใช่ใช่ถูกอยู่
เพราะว่าการสร้างศรัทธานี้มันก็ต้องมีคนที่เราเป็นสายบุญสายศรัทธาให้ เป็นภาระเป็นธุระให้อย่างนี้นะ มันถึงจะเกิดการเป็นการเชื่อมโยงกัน สายศรัทธาสายบุญกันได้ แต่ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ไม่เผยแพร่ในทางแบบนี้ บางที่เขาก็อาจจะไม่รู้เนาะ
ไม่รู้ไม่ใครรู้เลย หลวงปู่กำลังจะ ดังแล้วในเรื่องของวัตถุมงคลที่ท่านมีกับหลวงปู่สวงนะ
ใช่
ท่านเพิ่งเอาปล่อยนะแต่ก่อนท่านไม่ปล่อยเนาะไม่ค่อยปล่อย
แต่ก่อนแกไม่ทำช่วงก่อนที่
มาหลัง
พระจะมาอยู่นี่แหละ
ๆอืม
ก็แกเลยเป็นคนขอ ว่า ขอทำพระได้ไหม
อืม
ก็ไม่อยากให้แกสร้างเยอะนะ เพราะว่าก็ไม่อยากให้แก กลัวมันจะเกิดความโลภนะ
อืม
กลัวมันนั้น ก็เลยบอกว่า ถ้าเขาศรัทธาจริงๆของมีดีมีน้อยนั่น
อืม
เขาศรัทธาจริงก็จะได้สิ่งดีจริงๆแต่ต่อไปมันก็จะเป็นสิ่งที่เขาจะมาอีกเยอะอย่างนี้นะ
อืม แล้ว ของดีหลวงพ่อที่อยู่ในคอท่านอยู่กับใครตอนนี้
ลูกสาวแกไป
อ๋อลูกสาวแกเอาไปอ๋อแสดงลูก
ที่เป็นสร้อยขาวใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละ
อยู่กับลูกสาว
ลูกสาวแกไป
อืม
เห็นลูกสาวแก วันที่มางานเห็นลูกสาวแกแขวนแขนใส่
อืมลูกสาวแฟนใส่ โอ้โหของดีนึกว่าได้หลวงพี่
ไม่เอาเห็นอยู่หมดเลยทุกอย่างไม่ได้เอาอะไร
หลวงพี่ไม่เอาอะไร
ไม่ได้เอา ก็ขนาดแต่เหรียญที่หลวงปู่ให้แขวนเหรียญนั้นก็โยมมาก็ให้โยมไปที่ระยองเส้นหนึ่ง
อืม อืม
ไปชลบุรีเส้นหนึ่งเลย
หลวงพี่ไม่เอาเลย
ไม่เอา
ไม่เอา ที่จริงถ้าหลวงพี่เอาก็ได้เพราะอยู่กับหลวงพ่อตลอดดูแลหลวงปู่ตลอด
ก็กลัวว่าญาติโยมเขาจะเข้าใจผิดนะบางสิ่งบางอย่างไม่อยากให้เกิด
อืม
การครหาอย่างนี้นะ คือเราตั้งแต่อย่างน้อยก็ให้ พระผู้ใหญ่ที่เขามาอยู่ เป็นผู้ดูแลต่อ
ครับ
แล้วยังไงก็จะเป็นธุระให้ก็ได้ ถ้าโยม
นายอยากได้เรียนหลวงปู่สวง
ใช่
ได้เดี๋ยวจะประสาน
เดี๋ยวจะเดินธุระให้
ครับสาธุสาธุหลวงพี่
บอกเอ็นมินทุกคนว่า เรียนผู้คันเปิดศรัทธาอีกรอบหนึ่ง
อ่า เปิดสถานรอบหนึ่งเรียนหลวงปู่ยังอยู่
ยังอยู่
คิดว่ายังอยู่ไม่มีใครไปนะ
ใช่
ยังมีใครไปเนาะ
ยังอยู่
อืม
แต่ว่าจะสร้างศรัทธา เดี๋ยวจะเปิดให้ศรัทธาอีกรอบหนึ่ง
สาธุสาธุหลวงพี่เดี๋ยวจะมาตามดูด้วยครับผม ว่าอยากจะทำเอาอะไรบ้างเนาะ
<laughs> ใช่
สาธุอ่ะ
ตอนนี้ให้เขาเปิดบารมีหลวงปู่คู่ขันรุ่นเสาห้านะรุ่นหนึ่ง
เสาห้าเนาะอันนั้นเสาห้ารู้เสาห้าบ่
น่าจะเป็นรุ่นนี้
นะครับหลวงพี่เขาดูหน่อย หลวงพี่ก็มีอยู่แล้วนี่
อันนี้เหรียญของหลวงปู่ สมรูปเหมือน
โอ้โหหลวงพี่เอาไว้ดีแท้
อันนี้รุ่นของแท้เลย
รุ่นเทเลย
ให้ มินดู รุ่นสมปรารถนารูปเหมือนรุ่นปี 41
อ๋อ สมปรารถนารุ่น 41บ่
รุ่นปี40
ปี40
รุ่นหลวงปู่อธิษฐานเอง
อ๋อไม่เคยเห็นนะเนี่ย
อันนี้รุ่นประธานมาจากระยอง เป็นประธานสร้าง
อ๋อ ประธานบริยากระยองมาจากอ๋อ
รุ่นที่หลวงปู่ปลุกเสกเองใต้ต้นโพ
ใต้ต้นโพ
ใช่นี่ต้นโพนี้
อ๋อ มีองค์เดียวหลวงพี่นี่
แต่ก่อนมีเยอะแต่ ก็ตั้งแต่พระอาจารย์รุ่นก่อนมาอยู่ก็แบ่งให้แกไปสร้างศรัทธามั่ง
แต่ตอนนี้ยังเหลือไหม
มีองค์เดียว
องค์เดียว
ใช่
โอ้สวยมากเลย
รุ่นสำนักสงฆ์ รุ่นหลวงปู่ท่านหลวงปู่เลย
ทันหลวงปู่เลยใช่ไหมเนี่ย
รุ่นหลวงปู่อธิษฐานจิตปลุกเสกเองเลย
อืม โอ้ยเนาะสุดยอดสวยมากเลย
<laughs> นี่รุ่นมวลสาร
มวลสาร
บล็อกพิมพ์มาจากวัดระฆัง
อ๋อ
เป็นข้างหลังเป็นสำนักสงฆ์โคแก้วนี่ก็เป็นยันแล้วก็เป็น อันนี้เป็นหลวงปู่สวงข้างบนข้างล่างนี่ก็เป็นสำนักสงฆ์โคแก้ว
ไม่มีแล้วรุ่นนี้ไม่มีหายาก
<laughs> ไม่มีแล้ว
หลวงพี่ไม่ให้ใครเลยใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ ไม่ให้
เก็บไว้
รุ่นนี้หลวงพี่เก็บไว้แต่ตั้งแต่เป็นโยมแล้ว
เป็นโยมแล้ว
ใช่ติด ไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวเป็นที่ศรัทธาหลวงปู่
แล้วรุ่นที่หลวงปู่อำนาจท่านนั่นก็รุ่นหลังเนาะรุ่นคู่ขั้นหนึ่งน่ะ
พันหนึ่งรุ่นหลัง
อ๋อแต่หลวงปู่ทันหลวงปู่อยู่เนาะ
อันนี้รุ่นที่หลวงปู่เขาสร้างนี่รุ่นของปู่อำนาจ
โอ้นี่สนว่าญาติธรรมต้องการรุ่นนี้
ไลฟ์สดใหม่
ครับเนี่ย ยังอยู่ไหมหลวงพี่ยังเหลือเยอะไหม
ยังอยู่
อ๋อ ยังอยู่ บูชาได้เนาะหลวงพี่ตอนนี้
บูชาได้
โอ้นี่ยังอยู่เด้อท่านผู้ชมเนี่ยยังอยู่เด้อ
ตอนนี้ให้ทุกอย่างมันเงียบก่อนแล้วค่อยเปิดในการศรัทธาใหม่
เกิดศรัทธาใหม่ยังเหลือไม่เยอะอันนี้คู่คันหนึ่งก็ทันหลวงปู่อยู่เนาะ
รุ่นนี้ยังเหลือเท่าที่ว่า
เห็น
เอ็ดมินว่านแหละ ก็ไม่ได้นับดูนะ
ไม่ได้นับหนู ตอนนี้อยู่ที่บัตรอยู่ในห้องหรืออยู่ที่ไหนหลวงพี่
อยู่ที่บาท
อยู่ที่ห้องหลวงปู่เลย
ต้องถามโยมพ่อนะต้อง
ต้องถามหลวงพ่ออ๋อ
อันนี้ ตอนหลวงปู่ให้เก็บไว้เรียนแรกตอนนั้นตะแกเอามาใหม่ๆ
นี่ของผมแขวนคอไว้แล้ว ที่หลวงปู่อำนาจท่านให้
ก็ติดนี่แหละเหรียญที่ปู่อำนาจเอามาก็เก็บไว้รุ่นนี้รุ่นเดียว
สา หลวงปู่อำนาจท่านเก็บไว้รุ่นนี้รุ่นเดียว
ใช่
นอกนั้นก็ไม่มีอะไรใช่ไหม
รุ่นนี้รุ่นที่เก็บไว้
จะมีโยมต้องการบูชาเหล็กน้ำพีด้วยเนาะองค์หนึ่งองค์หนักๆนะ
เหล็กน้ำพีที่เป็นรูปนั่งบอก
รูปนั่งยังอยู่บ้างไหม
ก็ในตู้น่าจะเหลือมั้งไม่รู้เหมือนกันนะ
โอ้เดี๋ยวมีโอกาสจะมาเปิดดู ขอหลวงปู่บูชาหลวง
แต่เรียนนี้คือเรียนที่ตอนที่หลวงปู่แกตอนแกมีชีวิตอยู่แกให้
นะฮะ
เนี่ย
หลวงปู่สวง
ไม่ใช่หลวงปู่อำนาจ
ปู่อำนาจอ๋อ
ที่แกออกมาแล้วก็หลวงปู่บอกว่าตอนที่แกใส่ห่วงแล้วก็แกก็แบ่งให้ จะมีหลวงปู่หมุนกับหลวงปู่นี่แหละ เรียน
หลวงปู่หมุนด้วยใช่ไหม
ใช่ หลวงปู่หมุนกับเรียน แต่รุ่นนี้สวยมากเนาะ
อันนี้ก็ได้ สวยสวยมากลื่นเลยจับหลวงพี่จับดูสัมผัสคนลุกไหมคือมันแปลกนะ
ใช่ เพราะว่า จะใส่คู่กับองค์นี้แหละแล้วก็ติดเอาไว้เวลาปฏิบัตินั่ง มันก็
เหมือนกันเลยนะ
ใช่ดู
มันเป็นเนื้อดีเนอะ ทองแดงเนื้อดีมากเลย
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ ภาพถ่ายที่อยู่ที่ ไอ สำนักสงฆ์ที่หลวงปู่อยู่เลย
สำนักสงฆ์ที่หลวงปู่อยู่เลยที่ไหนฮะที่
ใช่นี่ตรงบักกะนิว
บักกะนิวอ๋อ
นี่รูปถ่ายนี่นะนางบนฟูกนางบนฟูก
รูปถ่ายเดียว นำบุญฟูกอ๋อ
นั่งอยู่บนศาลาแก
เอาเป็นว่าถ้าญาติธรรมอยากได้ก็ สามารถติดต่อผ่านทิศพันธ์เหมือนเดิมนะเดี๋ยวจะมาบูชาให้นะรุ่นนี้นะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวนี่ ชัดๆเลย เดี๋ยว โอ้นี่ได้โอเคขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมมากเด้อหลวงพี่ สาธุเฮงเฮงรวยรวยเดี๋ยวหลวงพี่เป็นสะพานบุญให้เด้อครับผมสาธุสาธุ
เดี๋ยวจะเป็นธุระให้
ครับสาธุสาธุครับผม
ถ้าสายบุญเรายังติดตามอยู่ก็ให้เขามาหาหลวงปู่ก็ได้เลย
ได้อยู่ตรงไหนครับอาจารย์
เดี๋ยวให้โยมพิเศษเป็นสะพานบุญให้หน่อย
ได้
เป็นธุระให้
มีตรงไหนบ้างอาจารย์ที่หลวงพี่ที่ ติดต่อกับหลวงพ่อได้เลยใช่ไหม
หลวงปู่เป็น
ขันหนึ่งมีจำนวนจำกัด
คุกคันหนึ่ง โอ้เนาะเหลือไม่กี่องค์เองนี่
ต้องโชว์ไหมต้องโชว์เหรียญไหม
ต้ น โชว์หน่อยก็ได้อาจารย์นี่ก็ปลูกเสกตรงนี้เอง
ฮะ
เอาหลวงพี่มาหน่อย พระอาจารย์มาหน่อยโชว์นี่ก็ได้ สององค์เนี่ยปลูกเสกที่นี่
โอ้เขาก็ขอเหรียญเลยเลย ขอเอ็ดมินขอลูก้ค้าเยอะ
โอ
เขาไม่ได้ขอของดีเลยเหรอ
แอดมินที่ตัน เนี่ยมีต้นโพใหญ่นะคุณผู้ชมต้นโพ
โอ้ร่มไทรนี่ก็เย็นด้วย
ต้นโพนี่ใหญ่มากเลยนะเนี่ย
นั่นแหละ นี่แหละพร้อมสำนักสงฆ์ นายก
ครับหลวงพี่นี่ต้นโพนี้ตรงที่หลวงพี่ขอเรียนหลวงพี่มาโชว์หน่อยปลูกเสกตรงนี้บ่
เรียนทรงพัฒนาที่หลวงปู่ปลุกเสก
ไหนหลวงปู่ปลูกเสกเองใช่ไหม รุ่น
รุ่นทรงปรารถนา
สมปรารถนา
รูปเหมือนทรงปรารถนาปี40
ปี40แล้วก็พร้อมกันองค์นี้ใช่ไหม
เรียนผูกขัน
คุกคันหนึ่งอันนี้พร้อมกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ปลุกเสกสององค์พร้อมกันเลย
คู่ขันหนึ่ง
คุกคันหนึ่งเดี๋ยวพี่อ๋อคุกคันหนึ่งอ๋อที่ว่าเหลือแค่100 องค์ หมดแล้วหมดเลยใช่ไหม
คู่ขันหนึ่ง
มาจากไหนหลวงพี่สาวเก่าเนี่ย
ภาษานู่นเลยมาจากนู่นเลย
อ๋อ
กระท่อมหลวงปู่
กระท่อมหลวงปู่ยังเหลืออยู่
นี่เลย
เป็น
วัตถุมงคล
วัตถุมงคล
เก็บไว้ให้หลวงปู่
อันนี้คือกระท่อมหลวงปู่เหมือนกันนี่